สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟังช่อง เวทวิทยาคม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับ ขุนแผนองค์นี้ปัจจุบันอยู่กับพี่ชายของผม ซึ่งพี่ชายของผมนั้น พ่อเขามีศักดิ์เป็นพี่ชายของแม่ผม หรือเรียกว่าลุงนั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่ผมไปบ้านของลุง เวลาที่ดูทีวี เวลาที่ดูทีวีผมจะหันหัวไปทางหลังทีวี หลังทีวีนั้นจะมีหิ้งพระ ซึ่งหิ้งพระนั้นจะมีครูบาอาจารย์ของลุงอยู่ ซึ่งท่านเป็นคนให้ของศักดิ์สิทธิ์นี้มาคือขุนแผน แต่ขุนแผนนี้ไม่มีข้อคลำใดๆทั้งสิ้น จึงไม่มีปัญหาในการใช้จ่าย ใช้จ่ายเงินตานะครับ เพราะว่าไม่ต้องซื้อ เพียงแค่ผู้หญิงเห็นหน้า เราก็สามารถที่จะจีบผู้หญิงคนนั้นโดยทันที ขุนแผนองค์นี้ได้มาจากพระต่างต่างหมู่บ้าน ซึ่งต้องข้ามน้ำไป เมื่อข้ามน้ำไปจึงได้ขุนแผนนี้มา ซึ่งพระรูปนั้นท่านได้ยกให้เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายก่อนที่ท่านจะมรณภาพไป ลุงของผมนั้นมีภรรยาด้วยกันสองคน คนที่หนึ่งมีลูกสาวหนึ่งคน ซึ่งถ้าใครได้เห็นก็จะถือว่าสวยมากครับ คนที่สองก็คือคนปัจจุบันท่านมีลูกชายสองคน ลูกชายสองคนนี้ยังไม่มีภรรยาเลยสักคน แต่ก็มีของดีไว้กับตัว แต่ก็ไม่เคยใช้ จะแสวงหาท่านจะแสวงหาพี่ชายผมจะแสวงหาของดีของต่างๆนานามาเก็บไว้อยู่ที่บ้านอยู่เสมอ แต่อย่างไรก็ดี ท่านได้อุปสมบทประมาณสักสี่พรรษาแล้ว ท่านจึงได้ล้มเลิก เมื่อผมได้เข้าไปใกล้ พระพุทธรูป พระขุนแผนองค์นี้ ผมจะรู้สึกว่ามีม่านกั้น กันไว้ไม่ให้ผมเข้าไป และเพียงแค่สามเมตร ผมก็จะรู้สึกหรือสัมผัสได้ว่า พลังของขุนแผนนั้นสามารถดึงดูดทั้งผู้ชายและผู้หญิงให้มาชอบในคนคนเดียวได้ เพียงสักแต่เห็นหน้าเท่านั้น ขุนแผนนี้ก็จะดึงดูดท่านให้มาชอบมาหลงไหล สิ่งใดที่ทุกคนก็ตาม สิ่งใดก็ตามที่ทุกคนได้เรียนรู้ในการใช้คาถาอาคมหรือขุนแผนนั้นก็ตาม จะต้องมีวิธีรักษารักษาให้ได้ เมื่อครูบาอาจารย์ท่านรักษาบอกให้รักษาข้อกระลำควรที่จะรักษาไว้ให้ดี แม้จะเป็นมนต์ขาวแล้วก็ตาม แต่ถ้าใครรักษาไม่ได้ คนคนนั้นก็อาจจะเสียสติได้ในทันที ขุนแผนในทุกวันนี้ถือว่าได้หาได้ยาก เพราะว่า ซึ่งเกิดมาผมยังไม่เคยเห็นขุนแผนที่มีรัศมีเพียงแค่สามเมตร เพียงแค่สบตา หรือได้เห็นพี่ชายผมเท่านั้น ท่านก็หลงรักหลงไหลแม้กระทั่งผู้ชายและผู้หญิงที่เดินผ่าน สาวที่ไหนที่ขี่รถมาต่างจังหวัดต่างอำเภอ ก็สามารถที่จะกรี๊ดกราดได้เลยทีเดียว ถือว่าสิ่งที่ผมเรียนมายังไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่หายากที่สุดในชีวิตของผม ผมไม่เคยได้เรียนรู้ขนาดนี้มาก่อน แต่อย่างไรก็ดีก็ขอให้ท่านเตือนสติไว้ว่า สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สั่งสอนอบรม ควรปฏิบัติให้ดี ปฏิบัติให้ถูกต้อง ไม่ควรละเลยหน้าที่ในการคารมข้อห้าม สิ่งใดก็ตามที่ท่านปรารถนา ที่ท่านมีใจรักในสิ่งเหล่านี้ ก็ควรที่จะเก็บไว้รักษา ซึ่งผมอาจจะเป็นเรื่องสั้นๆ แต่ว่าในความจริงแล้ว สิ่งที่ผมได้พบเจอกับขุนแผนองค์นี้ ถือว่าสุดยอดที่สุด ท่านมีพลังจิตที่สุด เท่าที่ผมเคยมีมา เคยได้เจอมา แม้จะไม่เคยเห็นแต่ผมก็เคยสัมผัสได้ ในขณะที่ท่านใส่ แต่ถ้าเอาไว้อยู่ในหิ้งพระจะไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ แม้จะเข้าไปในบ้านอยู่เป็นชั่วโมงอยู่เป็นวันอยู่เป็นปีก็ไม่สัมผัสได้แต่ถ้าเอามาใส่คอเพียงแป๊บเดียวเท่านั้น ท่านก็จะรับรับรู้เลยได้เลยว่า สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่หาง่าย และเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นปรารถนา ผมเรียนมาทั้งหมดหกปีแม้มนต์ดำมนต์ขาวผมก็ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน เพียงแค่สบตาเท่านั้นเพียงได้เห็นหน้าเท่านั้นก็มีแรงดึงดูดทำให้ทุกคนนั้นสามารถหลงไหลพี่ชายผมได้ แต่อย่างไรก็ดี มีมีคนผูกมันก็ต้องมีคนแก้เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับวันนี้ผมก็ขอ ขอให้ท่านพบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวัฒนะ ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ฟังได้ชมก็ขอให้ท่านกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ เมื่อท่านได้ฟังแล้ว ท่านได้เห็นคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจเกี่ยวกับท่าน ว่าผมได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของชีวิตจริงของผม ที่ผมได้เจอมาได้เรียนรู้มา ใน อี พี ต่อไปก็จะเป็นเรื่องมหาเสน่ห์เหมือนกันนะครับ เป็นการบอกเชิงไว้ก่อนเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ใน อี พี ต่อไปขอบคุณครับ